อยากบอกว่าคิดถึง เสมอ
พาย หนูจะปล่อยให้เขายืนตากฝนอย่างนี้ทั้งคืนเลยเหรอลูก
ใครคะแม่
พาย
ไม่มีใครยืนตากฝนรอได้ไปจนแก่ตายหรอกคะแม่
กลับมาพูดคุยกับคุณอุ๋ยมณีรัตน์กันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องความสุขความทรงจำความคิดถึงต่างๆเกี่ยวกับวงการบันเทิงที่ผ่านมาเลยนะครับเอ่อถ้าย้อนกลับไปได้นะครับคิดว่าช่วงเวลาไหนของคุณอุ๋ยนะครับที่คิดถึงมากที่สุด
โอ้ช่วง
ในวงการ
เข้าไปวงการใหม่ๆโอ้ยสนุกมาก <chuckles> ขอบอกเลยแบบว่า
ครับ
ค่ะ
พูดเลยว่าสนุกจริงๆแล้วเนี่ยสนุกแทบทุกช่วงเลยแต่ตอนตอนเข้าไปในวงการใหม่ๆเนี่ยมันเหมือนทุกอย่างมันใหม่สำหรับ
อืม
เราหมดอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่า สนุกแทบทุกช่วงเลยนะคะในช่วงชีวิตก็จะตอนตอนเล่นละครช่องเจ็ดก็สนุกมากเพราะว่า
ครับ
เราได้ ไปไปร้องเพลงคอนเสิร์ตด้วยนะอายอาย
อ๋อ
อ่ะสมัยนี้อ่ะสมัย
<chuckles> ทำทุกอย่างสมัยก่อนต้องเป็นหมด
สมัยก่อนเนาะดาราเนี่ยนะคะจะ
สมัยนี้ก็ยังมี
จะต้องมีโชว์ตัวแต่เดี๋ยวนี้แบบก็ก็มีน้อยมากนะคะ
อืมใช่ค่ะ
ตอนนั้นเพลงฮิตเพลงอะไรอะครับ
เพลง
ที่ใช้โชว์ตัว
อะไร <chuckles> อุ้ยตายอาย <chuckles> พูดแล้วเขารู้แบบพวกอะไรนะถ้าคู่ก็อะไรหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลืออะไรอย่างนี้
อานาเกลือ
อ๋อ
อ๋อ
จะอะไรจะขอก็รีบขอแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เพลงแบบ ของใหม่เจริญปุระอะไรอย่างเงี้ยอะไร
เพลงสนุกสนุกที่แฟนๆชอบ ครับ
อืม
ก็ได้ค่ะร้องร้องเป็นหมดเลยแต่ว่าเสียงไม่ไม่ไม่ดีหรอกค่ะแต่ใจกล้า <chuckles>
ครับ อ่ะช่วงนั้นไม่มีใครมาติดต่อออกอัลบั้มบ้างเหรอครับ
เออเคยมีค่ะเคยมีเคยมีค่ะตอนนั้นแต่จะให้เซ็นสัญญาแล้วต้องเข้าสังกัดนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็เราไม่รู้อะค่ะแล้วคราวนี้ตอนนั้นอยู่กับกันตนาก็เลยไม่ได้ไปค่ะมีค่ะ
ครับไม่งั้นก็จะมีครบเลยนะเล่น
แสดงว่าต้องเสียง
โอ้โห
หนังเล่นละคร
ดีเหมือนกันนะคะถึงมีคนมา
ไม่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 ดีอะค่ะ
<chuckles>
ไม่ดีมากแต่อาศัยแบบกล้าร้องหรือยังไงสักอย่างซึ่งในในยุคนั้นก็จะมีโชว์ตัวตามต่างจังหวัด
อืม ค่ะ
ครับ
ตามอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกแล้วก็ไปกันทีก็ไปกันเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ก็ก็ประทับใจก็เรียกว่าประทับใจทุกๆช่วงทุกๆชีวิตในการทำงานในวงการบันเทิงเพราะว่าโชคดีมากได้เพื่อนดีแทบแทบทุกคนเลยอะค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
คือมีความสุขกับวงการบันเทิง
ใช่ค่ะ
ครับแล้วอยากให้คุณอุ๋ยพูดถึงเอ่อพวกดาวรุ่งสุดฮอตในสมัยนี้อะครับว่าควรจะวางตัวยังไงอะไรยังไง
อืมวิว่าน้องๆในยุคนี้
อืม
ครับ
เนี่ย
ค่ะ
เก่งนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงในเรื่องของการวางตัว
อืม ค่ะ
ครับ
คือเขาวางตัวกันได้ดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดการอะไรอย่างเงี้ย อุ๋ยว่าเด็กสมัยเนี้ยเก่ง เก่งกว่ายุคยุค
และต่างจากวัยรุ่นยุคคุณอุ๋ยไหมครับพวกดาราดาวรุ่งอะไรอย่างเงี้ยครับต่างกันเยอะไหม
อืม ก็ ก็ต่างการแต่งตัวก็ต่างแล้วค่ะ
รุ่นนี้กับรุ่น
วันนี้เห็นแบบพวก
<laughs> อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
พวกน้องๆแต่งตัวแล้วแบบ อื้อหือ ทำไมสมัยฉันไม่มีชุดอย่างนี้ให้ใส่อะไรอย่างนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต่างแฟชั่นก็เปลี่ยนไปไม่แต่ยุคนั้นก็แบบเกินไปนะ
แฟชั่นก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยอะไรอย่างเงี้ย อืม
มันแต่ยุคนี้แบบว่า เสื้อผ้า
ยุคนั้นเป็นยังไงคะแบบเสื้อผ้า
เสื้อผ้าแบบเราย้อนกลับไปดูมันก็ดูโบโบเนอะ
อา
ถึงมันจะทันสมัยแต่มันก็แอบเชยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็เอากลับมาคิดช่วงนี้ใหม่แล้วนะ
ใช่
อ่าใช่ใช่แต่ว่านัก
คะที่ว่าอืม
นักแสดงในยุคนี้ก็ยอมรับน้องๆเก่งกันมากแล้วก็วางตัวกันดี
อืม
อืม
นะคะ แต่ที่สำคัญก็ในเรื่องของบางคนก็อาจจะแบบว่าเป็นคนแรงก็ต้องเก็บอาการความแรงไว้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่าเราเป็นเขาเรียกว่าบุคคลสาธารณะนะคะ ก็ต้องระวังคำพูด แต่โดยภาพรวมแล้วเก่งกันแล้วอะค่ะอืม
ครับแสดงว่าคุณอุ๋ยยังตามดูละครตามดูอะไรอยู่
ก็ บอกตรงก็ดูบ้าง ไม่ได้ไม่ค่อยได้ดู เอาจริงๆก็แบบไม่ได้ค่อยได้ดูทีวีเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าอยู่กับลูกบางทีเราก็ไม่อยากให้เขาดูทีวีมากเงี้ย
ค่ะ
ก็จะให้เขาอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้มากกว่า
ครับแล้วคุณอุ๋ยคิดว่าวงการนี้ให้อะไรกับคุณคุณอุ๋ยมั้งครับ
ก็ให้หลายอย่างนะคะ ให้ ให้โอกาส ให้เพื่อนร่วมงานที่ดีๆ แล้วก็เขาเรียกว่าให้โอกาสอีกหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในการทำงานเบื้องหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ได้รู้จักคนหลายๆระดับนะคะ
ครับ
แล้วก็อุ๋ยมีความสุขกับอาชีพวงการบันเทิงมากๆค่ะ
อือฮึ
ครับแล้วแฟนคลับเก่าๆนี้เข้ามาทักอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะ
ก็มีค่ะ แฟนคลับเก่าๆก็มี คืออุ๋ยก็มีแบบว่าประเภทแบบไปเป็นอาจารย์พิเศษบ้าง ก็จะมีแบบลูกศิษย์ที่แบบ
ครับ
อือฮึ
ว่าแบบติดตามผลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีค่ะ ก็ยังมีโทรมาหาบ้างมีอะค่ะ
ครับแล้วเขาไม่เรียกร้องเหรอว่ากลับมาเล่นหนังเถอะเล่นละครเถอะอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะมีบางทีไปไปทำผมไปเดินห้างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจอคนที่เขายังจำเราได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องคนที่จำเราได้ก็ต้องเลขสามขึ้นไป อะไรอย่างนี้ ก็ ก็ยังมีเขาก็พูดว่าคิดถึงนะ ยังอยากเห็นกลับมาอยู่ในวงการเหมือนเดิม
ครับแล้วไม่คิดจะกลับ
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับโอกาสและจังหวะอะค่ะ ถ้ามีโอกาสจังหวะก็จะกลับมาเล่นค่ะ
อืม
ครับอืม
ค่ะนุ้ยเชื่อว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะมีแฟนๆของพี่อุ๋ยเนี่ยแบบว่าคิดถึงพี่อุ๋ยเยอะๆมากพี่อุ๋ยมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ถ้าแฟนๆที่เคยเป็น เป็นแฟนกัน แล้วก็ถ้าคิดถึงกันนะคะก็
ค่ะ
เอ่อ ก็ ก็ดู ดูได้ที่ทางช่องห้าเนาะ แล้วก็มีของทางเนชั่นทีวี
ช่องห้าค่ะ
ก็ยังมี
ค่ะ
มี มีรายการที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพให้ดูอยู่อะค่ะ
ถ้าเกิดงานแสดงถ้าไม่ใช่แบบรับเชิญเนี่ยอืมโอกาสนี้จะมีไหมครับถ้าไม่ใช่อย่างเมื่อกี้ที่ตอบ
ก็ ก็ ก็น่าจะมีนะคะ คือเมื่อวานก็เจอกันนะ
เมื่อวานติดต่อมาแล้วใช่ไหม
ไม่ ไม่ค่ะ ก็คือยังไงดี จะพูดยังไงดี คือบางทีเนี่ย อย่าง อย่างผู้จัดบางท่านเนี่ย เขาก็บอกว่า
ครับ
คือลุคบางอุ๋ยเนี่ยจะไป ไปเป็นแบบแม่นางเอกที่แบบดู
ดู
มันมันอายุมันลุกมันดูก้ำกึ่งอ่ะจะเป็นแม่ก็
ครับ
อืม
ก็ยังไงอยู่จะเป็นจะเป็นพี่ก็ไม่ได้แก่ไปจะเป็นแม่ก็ยังดูอ่อนไปหรือเปล่าเงี้ยต้องเป็นแม่แบบเด็กวัยรุ่นนิดนึงคือเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะมันอยู่วัยคาบเกี่ยว
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ก็ก็ก็เชื่อว่าน่าจะน่าจะมีอะค่ะ
เร็วๆนี้
อืม
ก็ก็ต้องติดตามกันไปอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายนะครับอยากให้คุณอุ๋ยฝากนิดนึงเกี่ยวกับดารานักแสดงรุ่นน้องในวงการปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ
ว่าจะต้องทำตัวยังไงถ้าเมื่อจากวงการนี้ไปแล้วแฟนๆยังคงคิดถึงเสมออยู่
อืมก็ก็คิดว่าหมายถึงว่าทำตัวไงให้แฟนคิดถึงใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าสมมติว่าเขาเลิกจากวงการนี้ไปแล้วเหมือนอย่างคุณอุ๋ยอะ
ค่ะ ค่ะ
ย้ายไปทำเบื้องหลังอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับให้แฟนๆยังคงคิดถึงเราอยู่จนทุกวันนี้ครับ
ค่ะ
อุ๋ยเชื่อว่าคือเราทำหน้าที่เป็นนักแสดงให้ดีที่สุดอะนะคะถ้าเราได้มีโอกาสได้ได้ได้ทางผู้ใหญ่หรือทางช่องให้โอกาสเราเล่นละครก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเล่นให้แบบเต็มที่อะนะคะแล้วก็ แล้วก็เป็นคนน่ารักของประชาชน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีจิตอาสานะคะอุ๋ยเชื่อว่านะคะก็
อืม
คนไทยเนาะคนดูก็ก็ก็ยังคงคิดถึงอยู่เสมอแน่นอนนะคะ
ค่ะนุ้ยเชื่อว่านะคะคุณผู้ชมนะคะคงเต็มอิ่มไปด้วยความสุขค่ะกับการได้มานั่งพูดคุยกับนางเอกคนนี้นะคะคุณอุ๋ยมณีรัตน์วงศ์เกษมศักดิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ ร่วมย้อนวันวานไปกับความสุขความทรงจำนะครับของศิลปินดารานักร้องที่คุณชื่นชอบนะครับได้ในรายการคิดถึงเสมอทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทางช่องชัยทีวีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จากไปนานไม่เคยได้พบเจอ อยากจะรู้สบายดีใช่ไหมเธอ ยังมีใครบางคนที่แอบคิดถึง และไม่เคยลืมภาพเธอ ต่อให้เรา จากกันไปแสนไกล แต่เชื่อไหม ไม่เคยจะลืมเธอ ไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน จะทุกข์สุขยังไง จะส่งใจไปถึงเธอ อยากบอกว่าคิดถึงเสมอ ต่อให้นานสักแค่ไหน อยากบอกว่าคิดถึง เสมอ